สวัสดีค่ะเช้านี้อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ แม่ดาก็ ตื่นมาก็จะหุงข้าวก่อนนะคะ ทองบอกหิวแล้วนั่งรอ นั่งรอหิวแล้ว สว่างแล้วตื่นสายเหมือนเดิม โอ้วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ น้ำก็ไม่ไหลนะ นี่ลุงช่างมาแล้วเมื่อคืน โอ้สงสัยแม่ดาปิดประตูลุงก็เลยไม่ได้เอารถไปเก็บเลยเนาะ ไม่รู้ลุงมาถึงตอนไหนนะ คงจะหลับไปแล้วล่ะ โอ้เสียงนกร้อง ท้องฟ้าเริ่มสว่างอ้าวจำปาวิ่งมาหาแม่ละ คงจะรออยู่นานบ่ลูก แม่ดาก็ จะออกมาเปิดประตูไว้ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เอ้าจำปี เปิดประตูให้เรียบร้อยก่อน แล้วทำกับข้าวตั้งหม้อข้าวไว้แล้วนะคะ ตั้งหม้อข้าวไว้แล้วไปทำกับข้าวแป๊บเดียว ท้องฟ้ากำลังสลัวสลัว แต่ว่า ก็ดูก็ยังมืดมืดอยู่นะ เดี๋ยวเราส่องดูเห็ดก่อนนะ ออกอีกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูเห็ดก่อน ไหนๆก็ออกมาแล้ว หาที่เปิดไฟไม่เจอก็งมหาแบบนี้แหละโอ้ เอฟ ซี เบิ้งไหนไหนหลบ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  ว้าว นี่ ออกออกออก ว้าวออกเยอะกว่าเดิมนะ เอฟ ซี นะ แต่ว่ายังมืดมืดอยู่เลย นี่ นี่ เปิดใบตองเปิดใบตอง เอ้าโอ้ ค่อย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 เบาเบาเบาๆ ว้าว ออกเยอะกว่าเดิม เอฟ ซี เอ้ย ดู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  กองจนพูนอยู่นี่ อ่ายิ่งฝนฝนหยุดตกยิ่งออกเยอะนะ นะจนมันหลังแตกเลยนะนี่มันดันด้นขึ้นมาจน คือมันใบไม้เนาะ ว้าวเอ้า ไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรมาอีกแล้ว เราจะหาอะไรมาใส่เนาะทีนี้ดูจำปีจำปา เออเอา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 ให้อาหารก่อน ได้แล้วถุงลานปุ๊อย่าทะเลาะกันนะลูกอย่าทะเลาะกันมามามารักกันไว้ลูกรักกันไว้มามาอ่ะอันนี้ของจำปีอันนี้ของจำปา มามาจำปากินทางนี้ลูก อ่ะจำปาอย่าอย่าทะเลาะกันนะลูกนะรักกันนะเป็นพี่น้องกันรักกันนะรักกันนะ เออเอากินมาเร็ว อย่าทะเลาะกันกินลูกกิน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 อุ้ยจานมันเล็กไปเนาะกินแล้วมันหก ต้องต้องจานแบบมีขอบเนาะ ต้องเป็นถ้วยแบบมีขอบ แล้วกินแล้วมันหกเออกินด้วยกันอย่าทะเลาะกันนะ แม่ก็ได้ถุงแล้ว เอาถุงใส่อาหารเม็ดนี่แหละ อ่ะเราได้ถุงแล้ว กินนะอย่าทะเลาะกันนะ เอออย่าทะเลาะกันนะลูกนะรักกันเด้อแต่ก่อนจำปีจำปาเข้ากันไม่ได้นะ ดูซิว่าถุงบักใหญ่นี้มันจะ ได้เยอะไหมจะหมานไหมวันนี้นะ แต่ดูท่าทางแล้วนะน่าจะหมานนะ เอฟ ซี นะ เพราะว่าดูเห็ดนี่มันออกเยอะเลย เมื่อวานนี้ป้าว่า เอ้าป้าดาเห็ดมันออกหลายจนได้แกงคุณบนนี้นะโอ้ยก็มันออกหลายจ้ะป้า วันนี้อาจจะเก็บไปให้ป้านะให้ป้าแกง เพราะว่าแม่ดาแกงนั้นแม่ดาก็แกงแบบรสจืดของแม่ดาเนาะ โอ้ยมันขึ้นไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย จนมันจนอะไรนะ มันจนหลังแตก นี่อ๋อ มันขึ้นไม่ได้เลย เอฟ ซี เพราะว่าเราเอากองเศษหญ้าเนาะ มาไว้นี่มันเลยขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวเขี่ยเขี่ยให้มันขึ้นใหม่ก่อน เพราะว่ามันอาจจะขึ้นไม่ได้นี่มันแน่นเกินไป เดี๋ยวเราเขี่ยเขี่ยแล้ว มันมันก็จะเห็ดมันก็จะขึ้นได้มันก็จะงอกขึ้นได้เนาะอันนี้มันแน่นเกินไป แน่นเกินไปแล้วมันด้นด้นดันด้นขึ้นไม่ได้นี่ว้าวดอกเล็กๆมัน นี่แน่นนะเออดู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 นี่ มันออกแล้วมันดันด้นขึ้นไม่ได้เลยนะ เอฟ ซี โอ้มันจนเน่าหมดเลยเนาะนี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเกลี่ยเกลี่ยนี่มันมันอยากขึ้นเยอะอยู่นะแต่ว่าไม้ไม้เนาะมันแน่นเลย เออเราเกลี่ยเกลี่ยมัน ดินมันถมอันเก่านี่น่าล่ะดูสินี่เห็ดเต็มเลยนะ เอฟ ซี นี่ มันมุดขึ้นมาไม่ได้เลยเนาะ เออผูผูจนเน่าหมดเลย ไม่งั้นมันก็คงจะออกเต็มหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขี่ยให้มันขึ้นก่อนนะ เอฟ ซี นะ มันใบตองมันแน่น นี่น่าแล้วว่าทำไมตรงนี้มันถึงไม่ออก มันแน่นเกิน คุยดินมันให้มันให้มันขึ้นได้ก่อน เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเต็มนี่แหละ โอ้ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันขึ้นไม่ได้ นี่ ป๊าด มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ อุ้ยเป็นกองเป็นกองอยู่เลยนะนี่ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขี่ยดินให้มัน เขี่ยดินให้มันขึ้นได้ก่อนนะ มันขึ้นไม่ได้ ดินมันแน่นเกินไปดูสินี่เห็ดทั้งนั้นเลย มุดนี่เห็ดเพาะที่เราหาไม่เจอ กำลังบานดูผงมัน นี่ดูผงมันนะ นี่เดี๋ยวมันก็จะกระจายไปแถวนี้แหละค่ะนี่อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะกระจายไปทั่ว แถวนี้แหละผงของมันนะ ปีหน้ามันก็จะขึ้นเยอะเลย ดอกน้อย โอ้เห็ดขาวนี่กำลัง กำลังโต เห็นตั้งแต่มันเล็กๆอยู่มันกำลังโตเนาะ บานแล้วเห็ดละโงกเดี๋ยวเอาไว้ให้มัน เอาไว้ให้มันขยายพันธุ์เนาะ ไว้ให้มันเป็นเชื้อก่อน เปิดประตูก่อนนะคะ โอ้โหกุหลาบสีชมพูสวยมากค่ะ กำลังบาน บานชื่นก็กำลังงามอุ้ยดอกสีแดงอันนี้ดูสิดอกสีแดงอันนี้สวยมากเลยนะดอกใหญ่ดอกสวย บรรยากาศยามเช้านะคะฝูงนกก็บินออกทำมาหากินนะคะ ส่วนดาวเรืองโอ้โหดาวเรืองที่เอามาปลูกพร้อมออกดอกนะคะสวยงามเนาะ กำลังออกดอกสวยงามมาดูทางนี้ค่ะ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ได้ดูคลิปของแม่ดาเนาะก็จะเห็นตอนที่แม่ดาเอามาปลูกนะคะช่วงหน้าฝนเราก็ให้ดินมันพูนๆขึ้นมานะคะน้ำจะได้ไม่ขังเนาะช่วงหน้าฝนนะคะช่วงหน้าแล้งเราก็เอาดินให้มันลงไปพักน้ำหน่อยนะคะนี่ว้าว ต้นเล็กแต่ดอกใหญ่ค่ะดอกสวย โอ้เห็นดาวเรืองกำลังออกดอกก็เลยดีใจค่ะ ป๊าด กุหลาบขาว แต่ว่ามันมันบานแล้วเนาะ เปิดประตูเสร็จแล้วนะคะ อ้าวมีเหยี่ยวด้วยบ่ เราจะ ไปทำกับข้าวเนาะเดี๋ยวแวะไปดูเห็ดฟางป้าก่อน โอ้โหดาวเรืองตรงนี้ก็ออกดอกสวยงามมาก โอ้น้ำไหล ว้าว เห็ดฟางดอกใหญ่ป๊าดยังกับเห็ดปวกนะ เอฟ ซี ดอกใหญ่ครับนี่โอ้โห ป๊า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  ดอกใหญ่อีหลีค่ะ ป๊าใหญ่มากเลยฝนหยุดตกแล้วเห็ดก็ออกทันทีเลย นี่เดี๋ยวดูอีกนะโอ้อันนี้กำลังไข่ค่ะป๊า หน่วยมากใหญ่ ใหญ่มากเลยเออนี่แหละมัน อากาศร้อนอบอ้าวแล้วมันก็ดอกใหญ่ ป๊าอย่างกับไข่อย่างกับไข่ไก่เนาะ ไหนไหนไหนดินสดๆนี้มีป่ะ หาดูหาดูหาดู มันก็คงจะออกอย่างนี้แหละถ้ามันอากาศร้อนอบอ้าวเนาะ โอ้โหเจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่ ดอกปักใหญ่ดอกใหญ่มากเลย โอ้โห ดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่ นี่จะเก็บไปให้ป้านะเก็บไปให้ป้าแกงตอนเช้า โอ้โห โอ้โหเห็ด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  อ้าดอกงามแท้ ดอกบักใหญ่อันนี้ดูสิเปิดดูซิว่าดินฟางมันพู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 น โอ้โหอันนี้ยิ่งดอกใหญ่มากเลยนะ เอฟ ซี พูนะว้าดอกเดียวก็อิ่มเนาะ ดอกเดียวก็อิ่มเลยนะ เอฟ ซี มันใหญ่มากเลย ถ้าเราแหวกแหวกออกมาเหมือน เอฟ ซี แนะนำเนาะแหวกแหวกออกมาให้มันมีอากาศหายใจมันก็จะออกดอกใหญ่ ว้านี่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 โอ้ยกำลังไข่เลย เดี๋ยวอันนี้พองๆสิ ฟางที่มันพองๆพูนๆขึ้นมานี่ นี่ นี่นี่นี่อันนี้กำลังไข่ หนึ่งไข่ สองไข่ว้ามีแต่ไข่แน่นๆทั้งนั้นเลยนะไข่แน่นๆนี่คือมันมันยังไม่โตนะมันจะใบใหญ่มากเลยนะ เอฟ ซี นี่ โอ้ ว้าปุ๊ ปุ๊ อืม เอ้าอุ๊บ โอ้ย อ๋อ งามงามงาม มันจะกลายพันธุ์เป็นเห็ดปวกบ่ หาอีกหาอีกหาอีกอุ้ย นี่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 อีกแล้วเจออีกแล้ว ไข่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  กำลังไข่กำลังไข่ อ้อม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 มาทางนี้ บางทีมันอาจจะ อาจจะยังไม่โผล่เนาะ อาจจะยังไม่โผล่ เดี๋ยวลองเปิดดูสิ นี่ โอ้ย โอ้นี่ แกงเห็ดรวมมิตรเลยนะนี่หรือว่าป้าจะปิ้งป่นก็แล้วแต่ เก็บไปให้ป้า เพราะว่าแม่ดากินเห็ดทุกวันแล้ว โอ้ตรงนี้ก็มีนี่ไง โอ้ โอ้โหข้าวเขียวแล้ว ทั้งเห็ดเฟืองทั้งเห็ดฟางย่า ฝนหยุดตกแล้วเราหว่านปุ๋ยกันบอกมันนี่ โอ้ข้าวเขียวแล้วนี่ ถ้าฝนหยุดตกแต่ว่ามันมืดอยู่นะ ถ้าฝนหยุดตกก็หว่านปุ๋ยเนาะ ข้าวกำลังงาม แวะมาดูเห็ดปวกมีไหมวันนี้ ว้าวเจอหนึ่งดอก
เอออย่าลืมไปเนอะตรงนู้นอ่ะเยอะ
ตรงไหนป้า
ตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยวจะไปถามเดี๋ยวจะไปถาม โอ้
ทางริมป่านู่นอ่ะ
เห็ดปวกก็ออกทุกวัน ไหนวันนี้ทำไมไม่ออกดอกใหญ่
จะออกดอกทุกวันเลยเก็บทุกวัน
อ้าวนี่ไงออกทุกวันเก็บทุกวันออกทุกวันโอ้ยออกหลายเลยย่า เออออกหลายออกหลายนี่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  โอ้
คนบ้าเห็ดนะ
ชีวิตคนเก็บเห็ด
อยากว่าดาบ้าเห็ดนะคะจริง
ไม่คือชีวิตคนเก็บเห็ดมันต้องตื่นเช้ามาต้องไปหาเก็บเห็ดนะ
รับรองถ้าป้าที่บ้านอยู่ไม่ได้ตื่นไม่ทันหรอก
อ๋อ โอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยดอกใหญ่ดอกใหญ่
ตื่นเช้ามาก็ไม่ทำอะไรนะคะ
นี่
เข้าป่าเข้าดุงนู่นนู่นนู่นไม่ได้
โอ้ย ฮะ
นู่นไปตรงนู้นน่ะริมโลนู่นน่ะ
เหรองั้นเราไปดูกันอุ้ยได้สามดอกแล้วย่า นี่งามขนาดเลย
นี่นี่มาตรงนี้นี่นี่มาตรงนี้นี่นี่
เออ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  ดูดิ
จริง
ฮะ
ไม่เจ้าเอาเจ้าเห็นแบบนั้นโอ้
ถึงเห็นเป็นดอกสองดอกไม่เก็บ
อ๋อ
ถ้าเห็นแบบว่าขึ้นแบบเป็นพืชๆเนี่ยเก็บ
อุ้ยเดี๋ยวเราไปหากันเดี๋ยวเราไปหากัน เปิดหาหันภาษาหารมาเห็นได้ย่าใบไม้ปก โอ้นี่นี่นี่ออกอีกแล้วนี่
ให้มันดอกใหญ่มากอย่าดอกเล็กมันกินไม่อร่อย
เออ เออนี่กำลังดีเลยนี่ อ้าวอันนี้ดอกน้อยอยู่เห็นมันใหญ่ก่อนเนาะ
เขาบอกกินเห็ดสามกษัตริย์อายุคงกระพัน
เออ
จริงๆเห็ดอะไรก็ได้อะไรก็ได้กินสามเห็ดอ่ะ
ดอกไม้ใหญ่อีกว่ะโอ้ยนี่นี่นี่ นี่มันกำลังออกอยู่ก็พอดีเลย
ข้ามไปดูข้ามไปดูได้แต่เห็ดแท้
สามเห็ด อ่ะข้ามมาข้ามมา
เห็ดดอกเดียววิดาก็ลั่นทุ่งแล้ว
อ่ะ
สไตล์ดาด้าไม่รู้เหรอ
จริงเห็ดดอกเดียวก็ลั่นทุ่งจริงๆอืม
ไม่เอาดูดอกไม้มั่งเหรอเนี่ย
มันยังไม่ไปเนาะ
อ่าไหนนี่นี่ไหนยาให้เข้ามาไม่มีสักดอก
มันไม่มีก็เก็บแล้วได้สามดอกนั่นแหละ
นี่นี่มันได้เยอะ
ได้พอแกงแล้วย่าเอาเอาไปให้ย่าจะแกงให้ป้าหรือว่าจะให้ป้าแกงก็
เอาเจ้าล่ะ
ส่ง ส่งมอบให้ย่าเลยค่อยกินทุกวันย่าไปเก็บสี่วันติดต่อกันแล้ว
โอ้สิ
ก็วันหลังก็เออวันนี้กูไปเก็บมั่งเอาให้คนอื่นเขาไปเก็บมั่ง
อ๋อได้ค่ะได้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 
อย่างย่าเนี่ยยังไม่ได้เก็บสักทีเลยเยอะๆ
ไม่ประดาถ้าประดาไม่แกงเขาก็จะแกงถ้าประดาแกง
เออให้ย่าแกงเลยเพราะว่าค่อยกิน
เดี๋ยวลูกเอาไปตู
ค่อยกินติดต่อกันสี่วันแล้ววันนี้ค่อยจะไปวัดวันนี้วันพระ
เออใช่นะวันพระเนาะ
เออเออวันนี้วันพระ
แล้วหุงข้าวยัง
หุงตั้งไว้แล้ว
เจออีกแล้วป่ะ
เออนี่เขี่ยไปก็เจอนี่ มันอันนั้นมัน
เหมือนใครนะเอ่อเมียเมียในโพธิชื่ออะไรนะ
เออ
ชื่ออะไรนะ
ดอกน้อยก็
จักซื้อลืมแล้วชื่อเขาว่ายังไงตอน
โอ้ยเหมือนนั่นดอก
อะไรวะ
อยู่ประกอบอ่ะ
ไม่
นั่นแหละ
หาเก่ง
นั่นก็อุ้ยเข้าป่าแต่ป่าเห็ด
เออ
ตอนนั้นมันเห็ดตอนนั้นมันเยอะเลยเนาะ
คนคนรักเห็ดเนาะ
คนอะไรนะ
คนรักป่านี่ดอกไม้ตรงนี้ทำไมมันสวยแท้พี่น้อง สีเหลืองๆนี่ยิ่งสวยนะตั้งหม้อข้าวไว้นะคะเดี๋ยวมาเปิดดูโอ้โหข้าวสุกสวยเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเป็นกำลังใจสักห้านาทีด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปวัดด้วยกันนะคะวันนี้หุงข้าวเต็มหม้อเลยนะคะไปวัดเนาะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะแม่ดาจะได้ทำกับข้าวนะคะ